สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนค่ะ พ้อกับพี่นีอีกแล้วนะคะ ช่วงบ่ายของวันอาทิตย์เนาะ มื้อนี้วันที่ 5 เมษาแล้วนะคะ ใกล้สงกรานต์แล้วนะคะ ผู้ใดบ่ได้ไปบ้าน บ่ได้กลับบ้านมาสงกรานต์ก็บ่ต้องเสียใจนะคะ อยู่พุ้นละ หม่องเฮ็ดการเฮ็ดงานเฮาพักผ่อนนะคะ ดูแลเจ้าของให้ดีจากโรคร้ายนะคะ โรคระบาดนะคะ อันตรายเนาะค่ะ มื้อนี้นะคะ พี่นีก็ได้เอาสูตรห้องมาวินนะคะ สูตรห้องมาวินเบสนะคะ มาฝากทุกๆคนนะคะ สูตรนี้ไหลนะคะ ไหลนะคะ ช่วงนี้เนาะ ก็มาเบิ่งกันว่าสูตรที่พี่นีให้ไปเนี่ย มาแบ่งปันเนี่ย มันสิไหลจักรอบนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้ทุกเว็บนะคะ สามารถเอาไปใช้ได้ทุกเว็บเด้อ สูตรที่พี่นีให้มื้อนี้นะคะ พี่นีก็สอนในห้องพร้อมนะคะ พี่นีก็จะวางด้วยนะคะ วางเลขนะคะ ในห้องพี่นีนะคะ ห้องมาวินเนี่ยจะมีแอดวางอยู่นะคะ นะคะ จะมีแอดวางอยู่นะคะ เนี่ยค่ะ แอด เบิ่งเลขที่เพิ่นวางนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะนะ ผู้ใดสนใจอยากเข้าห้องเข้ากลุ่มนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ ห้องของพี่นีมีอยู่ห้าห้องนะคะ มีลอตโต้นะคะ มีลอตโต้แดงนะคะ ลอตโต้ VIP นะคะ มาวินนะคะ แล้วก็ห้องเว็บรวยนะคะ เว็บเจดนะคะ ห้องหวยนะคะ ห้องหวยเนาะ แล้วก็ห้อง อีหยังล่ะ ห้าห้องนะคะ เจด มาวิน หวย รวย แล้วก็ลอตโต้นะคะ เนาะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ทักมาได้นะคะ ถ้าใครอยากเข้าห้องเข้ากลุ่มนะคะ ก็ทักมาได้นะคะ เนาะ นักเรียนนะคะ นักเรียนลูกศิษย์พี่นีนะคะ ถ้าใครสนใจอยากซ่อมหรือว่าเทส เรียนบ่เข้าใจก็ขอเรียนซ้ำได้นะคะ เรียนซ่อมได้เนาะ ทักแอดมนไปนะคะเนาะ ถ้าพี่นีตอบช้านะคะ ก็ให้ทุกคนทักแอดมนไปเลยนะคะ บ่ต้องถ่าให้พี่นีตอบนะคะเนาะ ขอให้ทุกคนทักพี่นีไปนะคะ ทักแอดมนไปนะคะ พี่นีจะตอบช้านะคะ ประมาณว่าพี่นีตอบช้านะคะ เห็นไหมคะ หนึ่งเด้ง เห็นไหม นะคะ มื้อนี้นะคะ พี่นีให้สูตรห้องมาวินเนี่ย ห้องอื่นก็สามารถใช้ได้นะคะ แล้วก็เป็นบางช่วงนะคะ บ่แม่นว่าพี่นีให้ไปแล้ว สูตรนี้มันไหลตั๊ว เอาไปเล่นนะคะ เราต้องเทสก่อนนะคะ เราต้องเทสก่อน จะเว็บใดนะคะ ก็ตามนะคะ ให้เอาไปทดลองใช้ก่อน เทสรอบจักสี่รอบห้ารอบเบิ่งก่อนว่ามันสิไหลหรือว่ามันสิหลุดนะคะ เนาะ ก็ให้เล่นกันระวังนะคะ มื้อนี้วันอาทิตย์นะคะ วันหยุดคนเล่นเยอะมากนะคะ เนาะ ยีกี้ก็เป็นอีกช่องทางหนึ่ง คือช่องทางทำมาหากิน หารายได้เสริม รายได้พิเศษนะคะ มื้อละ 200-300 ก็ได้นะคะ เนาะ นะคะ ผู้ใดสนใจทักแอดมนนะคะ นี่นะคะ พี่นีให้ไอดีเพิ่นไว้นะคะ ข้างล่างก็เป็นพี่นีนะคะ เนาะ อย่าลืมกดกระดิ่งรับสูตรใหม่ๆนะคะ กด ไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็กดกระดิ่งติดตามรับคลิปใหม่ๆนะคะพี่นี่ก็สิพยายามมาลงให้ทุกวันนะคะจะพยายามนะคะมาลงให้ทุกวันก็สิพยายามหาเว็บอื่นมาลงให้พร้อมนะคะสูตรที่พี่นี่สอนนะคะเนาะใครสนใจทักหลังบ้านได้นะจ๊ะอ้าวมาค่ะเว้าโดนนะคะลูกศิษย์ก็จะได้สูตรไปเล่นกันนะคะมาเบิ่งว่ามันจะไหลอีหลีบ่มันจะไหลหรือมันจะหลุดนะคะเนาะ สูตรที่พี่นิดจะให้มื้อนี้นะคะ เอาไปวิ่งบนนะคะ เอาไปวิ่งบนอย่างเดียวนะคะเน้นๆเลย2ตัวนะคะไปวิ่งบนอย่างเดียวรอบที่27ถึงรอบที่38มาเบิ่งว่ามันจะหลุดจากรอบไหลจากรอบนะคะเขาใส่แบบไหนคะเราใช้นะคะ10บนกับ หน่วยบนนะคะ คูณ 35% นะจ๊ะ หรือ35เท่ากับก็ได้นะคะใส่2ตัวหลังนะคะแต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็คือใส่ระหว่างจุดนะคะเนาะมาเบิ่งกันนะคะว่า มันสิไหลจากรอบนะคะ ใช้รอบที่27นะคะนี่นะคะใส่2ตัวนี้นะ ใส่2ตัวนี้นะคะ มาคูณนะคะคูณด้วย 35% นะคะลองดูนะว่ามันจะเข่าบ่เข่านะคะ75นะคะคูณด้วย 35% ค่ะ ได้62นะคะ 6.2 นะคะ 6.2 นะคะ ได้62แบบนี้นะคะถ้ากลับมาเบิ่งว่ามันเข่าบ่บานนี้นะคะใช้ระหว่างจุดนะคะใส่ระหว่างจุดนะมาวิ่งบนอย่างเดียวนะคะ เห็นไหมคะ2มาบนใน1เด้งนะคะอันนี้วิ่งนะคะวิ่งนะคะวิ่ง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 นะคะต่อไปค่ะใส่22ค่ะ22คูณด้วย35กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ เห็นไหมคะได้ 7.7 ให้เพิ่มแต้มนะคะ 7.8 นะคะเลขตัวเดียวกันนะคะ 7.8 นะคะ เป็นไงคะถ้าเฮารูดนะคะเห็นปะเด้งบนล่างเลยนะคะนะแต่ว่าของพี่นี่สูตรนี่คือเฮาสามารถเอาไปวิ่งบนอย่างเดียวนะคะหรือเราจะดัดแปลงก็ได้นะคะให้เฮาดัดแปลงก็ได้นะคะบ่ต้องไป คิดว่าเล่นแต่บนได้นะคะสามารถเอาไปเล่น ล่างก็ได้นะคะอ้าวต่อไปค่ะเราได้78นะคะเราก็มาดูว่าเห็นไหมคะ8ขึ้นบนนี่1เด้ง ต่อไปค่ะใช้28ค่ะ28คูณด้วย35กดเปอร์เซ็นต์ได้ 9.8 นะคะ เห็นปะคะ เห็นปะ นะคะตัวไฟพี่นี่นะ ไฟพี่นี่จะอันนี้หน่อยหนึ่งนะคะอ้าว 9.8 นะคะเป็นไงคะ9ขึ้นบน หนูเปิดไฟให้แม่ก่อนนะคะ แพรวนะคะ โทษทีค่ะ มันมืดนะคะ พี่นีลืมเปิดไฟนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ก็ใช้9นะคะ ใส่9นะคะ ทีนี้จะใช้9นะคะ อ้าวนะคะ มันจะเป็นมืดๆในจักหน่อยนะ โอ้ นะคะ ไฟมันเป็นอะไรวะ เดี๋ยวนะคะ โทษนะคะ แป๊บหนึ่งนะคะ โทษนะคะ โอ้ย ได้ปะคะ อ่ะ ปิดไฟ อ่ะ โทษทีค่ะ ใส่บ่ได้นะคะ อ่ะ ต่อไปค่ะ ต่อไปมันจะเป็นเส้นๆหน่อย มันเป็นอะไรไม่รู้นะคะ ไฟพี่นินะคะ อ้าวนะคะ แบบนี้แล้วกันนะคะ มืดๆแน่จักหน่อยก็ได้ดอกเนาะ <laughs> อ่ะ ต่อไปค่ะ ใช้9ค่ะ 9 คูณด้วย 35 กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ 3.1 ค่ะ เห็นปะคะ 1 มาบน ต่อไปค่ะ ใช้ 14 นะคะ ได้ 4.9 ค่ะ เห็นปะคะ 4 ขึ้นบน สังเกตดูเลขนะคะ สามารถเล่นบนเล่นล่างได้นะคะ แต่สูตรพี่นี้ให้คือวิ่งบนเน้นๆเลยนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ถ้าใส่ 24 นะคะ 24 คูณด้วย 35% ได้ 8.4 นะคะเฮ็ดตามพี่นี้นะคะ เห็นปะ 8.4 นะคะ เป็นไงคะ 8 มาบนนะคะ ได้ 1 เด้ง อ้าว ต่อไปค่ะ ใช้ 18 นะคะ ใส่คูณนี่นะ 18 คูณด้วย 35 กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ 6.3 ค่ะ เห็นปะเห็นเลขปะคะ สังเกตดูเลขนะคะ เห็นปะนะคะ อ้าว มา 2 เด้งนะคะ 2 เด้งได้ 2 เด้งนะคะ 63 อ้าว ต่อไปค่ะ ใช้ 63 เนี่ยค่ะ คูณ 35 กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ 2.0 นะคะ เห็นปะ0ขึ้นบนนะคะ ใน 1 เด้งนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ สังเกตเบื้องเลขนะคะ สังเกตเบื้องเลขนะคะ มันสามารถเอามาเล่นล่างได้นะคะ แต่พี่นี้เน้นบนให้นะคะ ต่อไปค่ะ ใช้ 1 นะคะ 1 คูณ 35 กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ 0.3 ค่ะ เห็นไหมคะ สังเกตดูเลขนะคะ 2 เด้งนะคะ เห็นปะลากแตกพร้อมนะคะทำให้สิรินนะคะ อ้าว ต่อไปค่ะ ใช้ 39 ค่ะ 35 กดเปอร์เซ็นต์ ได้ 3.6 นะคะ หลุดนะคะ หลุดแล้วนะ เกือบ10รอบนะคะ หลุดแล้วนะคะ10รอบหลุดนะคะ ต่อไปค่ะใส่25ค่ะ25คูณด้วย35กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้ 8.7 นะคะ หลุดนะคะ นี่คือหลุดนะคะ หลุดเริ่มหลุดแล้วค่ะ เบิ้งรอบนี้นะคะ มันสิเข่าบ่เดี๋ยวพี่นี่ลองเฮ็ดเบิ้ง96คูณด้วย35กดเปอร์เซ็นต์ค่ะ ได้36รอบนี้จะหลุดอีกบ่นะคะ เดี๋ยวเบิ้งแป๊บหนึ่งนะคะ ถ้าหลุดนะคะ ถ้าหลุดให้ทิ้งช่วงนะคะ รอบที่39ถูกไหมคะ นี่รอบที่38นะคะพี่นี่เฮ็ดไว้คือ87มันหลุดนะคะ รอบที่39นะคะ รอบที่39 916เห็นปะคะ6มา ถ้าเลขมันหลุดนะคะ ถ้าหลุดนะคะ ทุกคนต้องเล่นทบนะ ถ้าว่าทบบ่ได้เงินนะคะ พี่นี่จะบอกนะคะ ถ้าเราเล่นแล้วเราไม่ทบนี่เราเสียตังค์นะคะแล้วเขาสิบ่ได้เงินนะคะอ่ะดูดีๆนะคะ เห็นปะคะ เนี่ย เราเล่นเราต้องทบนะคะ รอบที่39นะคะอ่ะ39มันมา916แล้วก็15ค่ะ เห็นปะคะ6มา ถ้าเราทบเขาจะได้เงินนะคะ แต่ถ้าเล่นแบบนี้ถ้ามันไหลแบบเนี้ยคือ3-4รอบเราเล่นแล้วเราได้แล้วเราหยุดนะคะว่าต้องเล่นเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันจะไหลต่อหรือบ่ไหลต่อนะคะ แต่เลขนะคะ สูตรที่พี่นี่ให้ไปไหลถ้ามันหลุดบ่เกิน2รอบแต่หลุดรอบที่3รอบที่4มันต้องเข้า แต่ถ้ามันเป็นแบบนี้นะคะถ้ามันหลุด3รอบหรือว่ามันหลุดหลายยาวนะคะ เปลี่ยนสูตรนะคะ เนาะ นี่คือแนวทางนะคะเนาะแนวทางสามารถใช้ได้ทุกเว็บด้วยค่ะ สามารถใช้ได้ทุกเว็บทุกเว็บ แล้วก็ให้เอาไปดัดแปลงเอาพิจารณาเบิ่งนะคะ ว่าเราจะเอาไปคูณกับอันใดคูณบนคูณล่างคูณอย่างก็ได้นะคะ สูตรที่พี่นี้ให้ไปนะคะ ก็เป็นแนวทางแล้วก็มาแบ่งปันทุกๆคนค่ะใครสนใจอยากเข้าห้องเข้ากลุ่มทักพี่นี้แล้วก็ทักแอดมนตามาได้นะคะ หรืออยากเรียนนะคะผู้ใดอยากเรียนก็ทักพี่นี้มานะคะ ทักมาได้เลยนะคะ พี่นี้สอนทุกห้องนะคะ ของทุกเว็บพี่นี้สอนทุกเว็บนะคะ ค่าครู157 บาทนะคะ ทุกคนถามว่าพี่นี้คือเอาหน่อยแท้พี่นี้คือถือแทนหนูประกล้าทักไปเลยย่านแพงเพิ่นว่านะคะ พี่นี้เอาแต่ค่าบูชาครูนะคะเนาะค่าสูตรค่าอะไรไม่มีค่ะ ไม่ให้ไม่บ่เอิญบ่เรียกเอานะคะเนาะก็อยากมาแบ่งปันแล้วให้ทุกๆคนได้เอาไปใส่แล้วก็ช่วงนี้เศรษฐกิจย่ำแย่นะคะ เศรษฐกิจถ้าเป็นแบบนี้เนาะผู้ใดก็ตกงานผู้ใดก็ถูกออกจากงานพักงานนะคะ โอ้ยน่าสงสารนะคะก็มีอีกช่องทางหนึ่งก็คือยี่กี่นะคะมาเล่นเอาเงินไปใส่กันนะคะ มือละ200-300 400 500แล้วแต่ต้นทุนของเขาแต่ละคนนะคะเนาะเห็นปะคะหลายๆรอบ10 รอบนะคะ ถือว่า10รอบนะคะ หลุด2รอบนะคะ แล้วก็เข่านะคะเห็นไหมคะก็อยากให้ทุกคนเอาไปใส่นะคะ แบ่งปันทุกคนนะคะ ค่ะก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกด Subscribe นะคะ กดไลค์กดแชร์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นินะคะ ให้ได้ถอนทุกๆคนค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่เนาะ